ปีเตอร์นพชัย ออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาเพราะฉะนั้นในการกระทำพิธีขอทุกท่านสำรวมกาย วาจา ใจ น้อมระลึกถึงคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ โอม สีคเน สายะ นะมะ หา โอม สีคเน สายะ นะมะ หา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธัมมบูชามหาปัญญวันโต สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกเสฏฐังอภิปูชยามิ บูชาทยามะ ปฏิปติบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา บูชาคุณบิดาสุขเตเชเสติ ปฏิปติบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา บูชาคุณมารดา ปริตตาสุขเตเชเสติ ปฏิปติบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา บูชาครูบาอาจารย์ บูชาทยามะ โอมบูชา อัคคีพาหู พิคเนปัญโย นมัสสิวะวายะตรีสีมาตา สุริยันจันทรา บุพผังอหังกิเน ทัตตวาปัพพเชทะมังพันเต ณบัดนี้เราได้แต่นมัสการ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ โอมนะโมภควาเต วาสุเทวายารามยะมหาเทวะ ผู้ทรงมหิทธา ข้าแต่พระพุทธเจ้าขอน้อมนมัสการ บทจารจารึกเทวาศาสตร์ทั้งมวลจึงชวนให้คนพิจารณาเคารพในเทวฤทธิ์แห่งพระองค์ ดำรงกายจิตที่สุด โอมชยันตุเทวบารมีสามโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรืองเดชอีกเท้าไทยเวททั่วทิศา สาธุสเก อยู่ในช่องชกามาผจรสวรรค์ กาเม อยู่ในกามภพอันจังหวัดวงจะรูเป เทพยดาดำรงอยู่ในรูปภพ คิริสิขระตะเต อยู่ในห่วงมหันนบสิงคอนเกตและคุณเขา จันตลิเค เทพเจ้าที่เนืองแน่นในอากาศวิมานี อยู่ในวิมานมาศรัตนมนเทียนทองที่เประเท เทพยเจ้าที่อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวงจักขามี เทพยเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ตรุวนะคะหเน เทพยเจ้าที่อยู่บนต้นไม้พฤกษาสาพระเจ้าจะขออัญเชิญท่าน ให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วยชละทละวิสเม เทพยเจ้าที่อยู่ในห่วงเหวผาฝั่งน้ำและบนบกมิได้เสมอกัน ยักษ์คันทัพพนาคาใช่แต่เท่านั้นอีกยักษาทั้งคนพันและนาคราชผู้เป็นใหญ่ ติดท่านตาสันติเกยังเทพยเจ้าที่มีความสุขทุกตำบล มุนิวระวจนังอีกทั้งฤาษีมุนีนาทุกแห่งหนขันทีศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยตบะเดชาวตาบรี เปิดกล้องละครเรื่อง Club Friday The Series Love and Belief นำโดยสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยา และวรฤทธิ์ไวยเจรนัยเพื่อให้ร่มเย็นเป็นสุขงอกงามไพบูลย์วัฒนา ด้วยศรัทธาบารมี อันตรายจงอย่ามาย่ำยี โรคภัยไม่มีมาบีทา ขอจงสมบูรณ์พูนพ้นเป็นมงคลสวัสดี สมกับความมุ่งมาดปรารถนาทุกๆประการเทิน จึงรวมเป็นคุณพระนวโลกุตตรธรรมดิเดชะข้าพระพุทธเจ้าจะขอทำการสิ่งใดๆขอจงให้ประสิทธิคุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีนาวัวคุณพระฤาษีปไลโกฏคุณพระฤาษีพิลาภคุณพระฤาษีบรมโกฏคุณพระฤาษีปัญญาสดคุณพระฤาษีสมมิตรคุณพระฤาษีผู้มีฤทธิ์ทั้งร้อยแปดพระองค์พร้อมผู้ที่ทรงฤทธาบารมีคุณพระอิศวรคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระกาลคุณพระนารายณ์อวตารคุณท้าวจตุโลกบาลขอให้ประสิทธิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยังตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะโสที ภวันตุเมสีโลเมพุทธเทวันจานาราเตพรหมเทวตาหัตถเยนรากันเจวะหะเทปรเมสุราปาเทถะเพชรูกันเจวะสัพพะกัมมะประสิทธิเมสมุหติสมุหตาสมุหเสนาลุยะทอนยะขัจฉตาขัจฉมุงหิโอกา
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพ
สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธโสถีภวันตุเตภวันตุเม อิติปิโสวิเศษเสหิวิเศษเสหินาเมอิติปินามิรัตตังโสติปิโสตังรักขังอิติปิ ขออำนาจรักษากุศลทั้งหลายที่ได้บำเพ็ญนะครับสมเด็จพระเทวดาพุทธโตภควา สัพพะ ธัมโมธัมมังสังฆังนัมสามิมนุษย์ทั้งหลายขอพาไปหาซึ่งเป็น วาจา สังฆ ท่านรักษา นะ ท่านทั้งหลาย วาจา ท่านรักษา รักษา อีกครั้ง ครับลำดับต่อไปนะครับกราบเรียนเชิญคุณสายทิพย์มนตรีกุล ณ อยุธยา จุดธูปเทียนเพื่อเบิกฤกษ์เปิดพิธี ขอทุกท่านประนมมือน้อมระลึกถึงคุณเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือเคารพ ตลอดจนคุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูและคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ขออำนาจพระคุณทั้งหลายมาเป็นเครื่องทำพิธีกรรมในวันนี้ And Belief ให้เกษมสำราญหฤทัยทุกอิริยาบถทุกเมื่อเทินชัยยะหโรหริเทวังชัยยะพรหมาตตระถังสุริยะจันทมาอาโปจะเทวปัทวีจะเตโชจะโยจาคมาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสาสะเมตตตากรุณากายิกาอารักขเทวะยัสสสิโนนัมัสสามะสุวัตถิโห ติ นำคณะ ผู้กำกับการแสดงนักแสดง Club Friday The Series Love and Belief จุดเทียนนพเคราะห์เบื้องหน้านะครับกับเรียนเชิญทุกท่านครับ เรียนเชิญครับผู้กำกับทุกท่านนะครับนักแสดงทุกท่านนะครับเราจะร่วมกันจุดเทียนพร้อมๆกันนะครับ เทียนนพเคราะห์ทั้งเก้าเป็นตัวแทนแสงสว่างแห่งดวงดาวนะครับเทวานพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์ให้มาสว่างไสวตามความปรารถนาในสิ่งที่ทุกท่านตั้งความปรารถนานะครับเทียนสีแดงเป็นตัวแทนพระอาทิตย์จับข้อศอกต่อๆกันเลยนะครับ เทียนสีเหลืองเป็นตัวแทนของพระจันทร์ เทียนสีชมพูเป็นตัวแทนของพระอังคาร เทียนสีเขียวเป็นตัวแทนของพระพุธ เทียนสีส้มเป็นตัวแทนของพระพฤหัส เทียนสีฟ้าเป็นตัวแทนของพระศุกร์ เทียนสีม่วงเป็นตัวแทนของพระเสาร์ เทียนสีดำเป็นตัวแทนของพระราหู และเทียนสีขาวเป็นตัวแทนของพระเกศเมื่อแสงสว่างทั้งเก้าได้สว่างขึ้นแล้วเรียนเชิญทุกท่านหันหน้าไปที่เทียนนะครับเด็ก นะครับหันหน้าไปที่แสงสว่างของเทียนนะครับทุกท่านนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับหันหน้าไปที่แสงแสงสว่างของเทียนเพื่อตั้งจิตอธิษฐานในความปรารถนาเดี๋ยวทุกท่านกล่าวตามผมนะครับข้าพเจ้า ขออัญเชิญ เทวานพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์ ให้มาเป็นแสงสว่าง เป็นพลังแห่งความสำเร็จ ให้กับละครเรื่อง Club Friday The Series Love and Belief นับแต่นี้ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ ครับเรียนเชิญทุกท่านนั่งที่ประรำพิธีเหมือนเดิมนะครับ เมรุราชเทพมีอำนาจเรืองฤทธิ์สิทธิศักดิ์ทั้งพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองผู้เรืองฤทธิ์อีกเทพที่สถิตแว่นแคว้นแทนทวีปน้อยใหญ่ไตรโลกธาตุเชิญเสด็จมารับเครื่องสังเวยพลีกรรมอันเหล่าข้าพเจ้าน้อมนำถวาย ขอนมัสการพระภูมิธิบดีผู้มีมหิทธิฤทธิ์ จงเสด็จมาสถิตอยู่ยังอาจอันปูลาดวิจิตรบรรจงสู่มณฑลตำแหน่งซึ่งเหล่าข้าพเจ้าตกแต่งถวายเพื่อความสบายมงคลเจริญขอเชิญเหล่าเทวาจงปราโมทโปรดรับเครื่องพลีกรรมสังเวยจงมีเมตตารับเครื่องบูชาทั้งมาลาและธูปเทียมกับละครเรื่อง Club Friday The Series Love and Belief ปักธูปเพื่อถวายเครื่องสังเวยแก่เหล่าเทพพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้เชิญมาในครั้งนี้นะครับ ในขณะที่ปักขอทุกท่านกำหนดจิตนะครับคิดที่จะให้ให้ด้วยใจนะครับ ความสำเร็จนั้นความศักดิ์สิทธิ์นั้นจะพึงเกิดขึ้น นะครับ มันเกิดจากความศักดิ์สิทธิ์ภายในของตัวท่านนะครับ ละคร Club Friday The Series Love and Belief นำโดยคุณสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาและคุณวรฤทธิ์ไวยเจรนัยประกอบด้วยตอนดวงสมพงษ์นำแสดงโดยเอสเธอร์โกวสินทร์กิฟสมีนาถอัตอัสดาออมสินณัฐรัตน์กำกับการแสดงโดยคุณโบพันทิพย์ตอนสะใภ้จีนนำแสดงโดยทัพทิมอัญญรินกิ๊กสุวัจนีเอียงสิทธากำกับการแสดงโดยคุณโอกฤษดา ตอนกรรมหรือพรหมลิขิตนำแสดงโดย แบงค์อาทิตย์ เจนิสเจนิสตา มิวลักนารา กำกับการแสดงโดยคุณชูบุญยธร ตอนสัญญาณอันตราย นำแสดงโดยพิมพ์พิมประภา วาวานิชา พีทพัชระ กำกับการแสดงโดยคุณอ้อวิลาวัน ตอนลูกเทพยะนำแสดงโดยยดานรินยา หม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุล บีมสรีดา กำกับการแสดงโดยคุณปีเตอร์นพชัย ออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด การทำบวงสรวงคือการทำบุญอุทิศบุญกุศล ถวายกุศลให้กับเหล่าเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพบูชาและกราบไหว้ นะครับ เป็นการขอขมากรรมในกรรมใดๆที่เราอาจจะประมาทพลาดพลั้งนะครับ และวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีเวลาดี เป็นฤกษ์วันจันทร์ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าเป็นพิธีเริ่มต้นปีนะครับ ก็ขออานิสงส์ผลบุญนี้นำส่งทุกท่านให้มีความสำเร็จตลอดปีนี้และตลอดไป ในขณะที่ตั้งจิตอธิษฐานปักธูปนะครับ ขอให้ตั้งความปรารถนา ท่านปรารถนาสิ่งใดก็ปักไปที่สิ่งนั้น หมายถึงความสำเร็จในความปรารถนานะครับ จิตที่คิดจะให้ก็คือการแสดงความกตัญญูกตเวทีนะครับ ต่อเราเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ทำให้เราได้ดำเนินชีวิตผ่านพ้นมาด้วยดีในปีที่ผ่านมานะครับ เมื่อเราปักธูปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมากล่าวคำอธิษฐานถวายเครื่องสังเวยพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วางที่ฐานได้เลยนะครับ ถ้าถึงนะครับ ด้านหน้ากระถางธูปก็ได้ครับคุณวาวาครับ ที่ฐานพระพิฆเนศก็ได้นะครับ คุณคุณพีทบนฐานพระพิฆเนศเลยครับ ถึงไหมครับ ครับขอทุกท่านกล่าวนโมสามจบพร้อมๆกันนะครับเพื่อเป็นการถวายเครื่องสังเวยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุกท่านกล่าวตามนะครับ นะโมเม สัพพเทวานัง พระพรหมเทวานัง พระภูมิเทวานัง ทูปะทีปะ จะบุผัง สักการะวันทนัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง โภชนานัง สาลีนังสปริวารัง อุทกังวรัง อาคัจฉันตุ ปริภุญชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติเทวา มหิทธิกา เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ ข้าแต่เทพยดาเจ้าทั้งปวง ที่ข้าพเจ้าได้เชิญมาในครั้งนี้ เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายบูชา พลียกรรมยาคพิธี ตามพิสัยจารีตแต่โบราณ บรรณาการเหล่านี้ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอันบริสุทธิ์ จุดธูปเทียนนำถวาย เครื่องสังเวยบูชา ทั้งมาลาทั้งหลายนี้ อันมีบายสีมงคลต่างๆ อาหารหวานผลไม้เครื่องมงคล พลียกรรมทั้งปวงนี้ ขอน้อมถวายแด่ผู้มีพระคุณ ผู้การุณบันดาลความสุขความเจริญ แด่ข้าพเจ้า และครอบครัว พร้อมกิจการงาน อีกทั้งเทพยดาเจ้าทุกๆพระองค์ ที่ได้เสด็จมาในวันนี้ และพระภูมิเจ้าที่ ท่านท้าวเจ้ากรุงพาลี องค์ต้นองค์บารมี ที่เอ่ยพระนามก็ดี มิได้เอ่ยพระนามก็ดี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุ้มครองข้าพเจ้า วันนี้เป็นวันมงคล ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย ประกาศสังเวยบูชา ตามโบราณจารีต ขอกิจอิสรานุภาพ จงดลบันดาล ประสิทธิ์ประสาทพระพร แก่ละครเรื่อง Club Friday The Series Love and Belief และตัวข้าพเจ้า พร้อมครอบครัว และกิจการงาน หากสิ่งใด ที่ข้าพเจ้าประมาทพลาดพลั้ง ขาดตกมิถูกต้อง ขอเหล่าเทพยดา ได้โปรดเมตตา อภัยโทษ บันดาลโปรดความเจริญ ดังคำที่ข้าพเจ้า ได้ร่วมกันประกาศองค์การของ Club Friday The Series Love and Belief นะครับ ร่วมกันโปรยดอกไม้เป็นการบูชาเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เชิญ เชิญนะครับ เรียนเชิญผู้กำกับทั้งห้าตอนนะครับ และนักแสดงทุกๆตอนของ Club Friday The Series Love and Belief นะครับเชิญ เชิญครับ เชิญครับ การโปรยดอกไม้เป็นการแสดงถึงการผลิดอกออกผลในความปรารถนา
ภาพนี้ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ พร้อมครับหนึ่งสองสามถ่ายรูปนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเคครับตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามขอรูปนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะคะ นิดโทษนะคะขออนุญาตนะคะ โทษนะคะ หนึ่งสองสาม